ปลาอะไรปลาปรากฏ หรือเปล่า ปึ๊ก หัวหายเลย ตัวหน่อยเลยหูหน่อยสิ
โดนครับโดนครับ เนี่ยฮะกระดี่ยางเป็นหนึ่งนะฮะ
โดนสายกัน
เปิดกล้องไหมเนี่ย ก็เปิดนี่หว่า เต็มปากเต็มคำเลยครับกระดี่ยางเป็นหนึ่งครับ เหยื่ออะไรปลากัดดีจริงๆเลยครับ ครับนี่ฮะกระสูบ
นั่นไง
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 นะฮะ กระดี่ยางเป็นหนึ่งครับกับกระสูบ เขื่อนห้วยสมงครับ เนี่ยฮะเนื้อยางกับตัวเบ็ด โอเคครับกระดี่ยางเป็นหนึ่งสุดยอดครับ